สวัสดีครับก็สำหรับวันอาทิตย์นะครับ จะมาแนะนำนะครับเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะส่งคำสั่งผ่านมือถือก็ได้ผ่าน พี ซี ก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ระบบเนี่ยมันตั้ง stop loss พร้อมกับให้ stop loss เนี่ยมันขยับขึ้นนะครับ ตามราคาปัจจุบันหรือจุดสูงสุดเนี่ยให้เรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภาคความหมายและทฤษฎีกันก่อนนะครับโอเค เบื้องต้นผมก็เข้ามาที่เว็บ knowledge sharing ของทางบัวหลวงเนาะก็จะเป็นในส่วนของออเดอร์พิเศษนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ ตัวนะครับ แต่ว่า คือบางตัวเนี่ยมันใช้แทนกันได้เนาะผมก็จะแนะนำในส่วนของตัวนี้ละกันนะครับ Trailing Stop เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเราเห็นภาพนะครับจากทฤษฎีเนี่ย Trailing Stop หรือว่า stop loss เนี่ยก็คือการขายตัดขาดทุนถูกไหมครับ แสดงว่าราคาที่เราเข้าซื้อเนี่ย มันไปในทิศทางตรงกันข้ามกับที่เราคิด ก็คือผิดแผนนั่นเองนะครับ แต่ว่าเรายอมรับการขาดทุนรอบ รอบการซื้อรอบเนี้ยได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรือจะเป็นราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่กลยุทธ์ของเราถูกไหมครับ เพราะงั้นถ้าอย่างตัวอย่างเนี่ยเขาซื้อที่ สิบ บาทนะครับ ณ วันที่เขาส่งคำสั่ง แสดงว่าราคาปัจจุบันณตอนนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ สิบ บาทถูกไหมครับ เขาซื้อที่ สิบ บาท แล้วก็ ส่งคำสั่งตัวของ Trailing Stop ไปด้วยเลย แสดงว่า Trailing Stop เนี่ยเขาใช้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดราคามีการปรับตัวลงมาจาก สิบ บาทนะลงมา สิบเปอร์เซ็นต์นะระบบก็จะขายตัดขาดทุนให้นะครับ ก็ทำให้เราแน่นอนเราไม่ติดหุ้นแน่ๆนะครับ แต่เราก็จะขาดทุนอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ของก้อนนะครับ ก็ถ้าตีง่ายๆครับสมมติซื้อแสนหนึ่งก็เสียหมื่นบาทอ่าถ้าเรายอมรับได้เราก็ขอซื้อไปเลย แล้วก็ส่งคำสั่ง Trailing Stop ไปด้วยเลยนะครับ อาจจะสังเกตว่าพอราคามีการปรับตัวขึ้นนะครับ ตัวของ Trailing Stop เนี่ยก็มีการยกขึ้นใช่ไหมครับ แต่ตอนเนี้ยแน่นอนเราจะไม่ได้ขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ถ้าเรามาถูกทางนะครับ มันก็จะ run run กำไรไปเรื่อยๆถูกไหมครับ แน่นอนเราไม่ขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วเมื่อวันหนึ่งนะครับ ถ้าราคามีการปรับตัวขึ้นไปแรงๆมากๆเนี่ย stop loss เราจะเริ่มอยู่เท่ากับราคาทุนแล้วนะครับ แสดงว่าถ้าเกิดณวันในอนาคตเนี่ยราคามีการปรับตัวลงมานะครับ อย่างมากเลยก็คือเจ้านะครับ เราก็ ไม่ได้เสียอะไร แต่อาจจะรู้สึกเสียเสียเสียดายเฉยๆอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยก็จะทำให้เราตัดอารมณ์ออกไปได้นั่นเอง สังเกตว่าพอราคามีการปรับตัวขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ ตัว stop loss ก็จะกลายเป็นตัวล็อกกำไรแล้วนะครับ มันก็จะรันยกให้เราไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าราคามีการเป็นเทรนขาขึ้นอะไรแบบนี้ก็จะ ยก stop loss ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตว่าพอสุดท้ายเนี่ยหลังจากราคา peak ไปสูงสุดใช่ไหมครับ แล้วราคามีการปรับตัวลงมา สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ระบบขายให้เราทันทีนะครับ แน่นอนเราจะขาดทุนกำไรนะครับ ขาดทุนกำไร ก็คือเราจะไม่ได้ขายราคาที่สูงที่สุดนะครับ เพราะตรงนั้นเนี่ยมันยากที่เราจะทราบได้ถูกไหมครับ เพราะงั้นก็ใช้ตัวนี้ไปเลย แล้วก็ตัดเรื่องอารมณ์ไปเลย เราจะได้ไม่รู้สึกเสียดาย แล้วก็ไม่กล้าขายนะครับ เพราะงั้นตัวนี้ก็จะช่วยในส่วนของการที่ เราถือรันยาวมานะครับ จากกำไรเป็นขาดทุนเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือทฤษฎีแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการตั้งคำสั่งแล้วกันนะครับ ในส่วนของ แอปพลิเคชันบนมือถือนะครับอันดับแรกเนี่ย ก็ต้องไปที่ App Store ก่อนนะครับ ผมเปิดอันนี้สักครู่ อ่าโอเคนะครับมาที่ App Store Play Store นะครับแล้วแต่เครื่องมือที่เราใช้นะครับพิมพ์ Aspen บัวหลวง Trade นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า Aspen บัวหลวง Trade อ่าจะมีตัวแรกเลยนะครับ อ่าตัวแรกนะครับเขียนว่า Aspen บัวหลวง Trade นะครับเป็นรูปสีดำๆประมาณนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับอันนี้ผมติดตั้งแล้วเนาะเราก็ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัว user password เนี่ยใช้อันเดียวกันกับ ที่เราเข้าใช้ streaming ได้เลย หน้าตาก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมไปเข้าหน้าแรกก่อน ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือหน้า Market Watch นะครับทีนี้มันจะมีขีดสามขีดอยู่ซ้ายมือบนนะครับตรงนี้ ให้เราเลือกก็จะมีเมนูขึ้นมาเยอะใช่ไหมครับ จะมีคำว่า Trade นะครับซึ่งจริงๆตัว Aspen บัวหลวง Trade เนี่ยเราสามารถใช้แทน Streaming ก็ได้นะครับหรือถ้าใครถนัด Streaming อยู่เนี่ยติดตั้งตัวนี้เป็นตัวสำรองไว้ด้วยก็ได้ก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดวันหนึ่ง Streaming เกิดล่มนะครับเราเข้าไม่ได้ก็มาลองเข้าดูตัว Aspen บัวหลวง Trade ในการใช้คีย์ซื้อขายได้เหมือนกัน นะครับมาที่หัวข้อ Trade ตรงนี้นะครับ สักครู่นะครับ หน้าตาก็อาจจะไม่เหมือนสตรีมมิ่งซะทีเดียวนะครับแต่ว่าการคีย์หรือข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะใช้ คล้ายๆกัน แล้วก็ข้างบนนะครับเราจะเห็นคำว่า normal ครับ normal เนี่ยคือการส่งคำสั่งแบบปกติเหมือนในสตรีมมิ่งเลยคีย์คำสั่งไปปุ๊บระบบเข้า ระบบยิงเข้าตลาดทันทีนะครับ สักครู่นะครับ ทีนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีคำสั่งข้างบนเพิ่มเข้ามาใช่ไหมครับตัว trailing ตัว condition ตัว bracket อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราเลือกที่ trailing นะครับ อันนี้กรณีที่เรามีหุ้นอยู่แล้วเราจะตั้งขายนะครับ สักครู่นะครับ อ่ะโอเค อ่า อ่ากลับมานะครับที่หัวข้อ trade เนาะ อ่า หัวข้อเลือก trailing นะครับจาก normal เปลี่ยนเป็น trailing เสร็จแล้วเนี่ยกรณีนี้คือเราจะขายนะครับเรามีหุ้นอยู่แล้วเราจะตั้งขายเป็น stop loss แล้วก็ให้มันรันขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมครับตามทฤษฎีที่เราคิดไว้มองไว้วางแผนไว้นั่นเอง ตัว volume นะครับ ก็ผมแจ้งเงื่อนไขตรงนี้นิดนึงการที่เราจะใช้ trailing condition หรือ bracket ต่างๆเนี่ยเป็นออเดอร์พิเศษในการตั้ง stop loss นะเนาะเราจะมีเงื่อนไขเดียวเลยคือมูลค่าการส่งคำสั่งนะครับจะต้อง สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับซึ่งถ้าอย่างหุ้นใหญ่ๆเงี้ยแน่นอนเราคีย์ซื้อขายกัน มากกว่า สองหมื่น อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้ มาใช้ฟังก์ชันพวกนี้ได้ได้ทันทีเลย สมมติว่าสมมติปตทนะครับ พี ที ที หนึ่งพัน หุ้นนะครับจะขาย หนึ่งพัน หุ้น อันนี้เรามีอยู่เนาะ แล้วก็ตัวของ price เนี่ย เราไม่ได้ใส่เป็นราคาถูกไหมครับ อ่าตัว price เนี่ยเราไม่ได้ใส่เป็นราคา เพราะงั้นตัวเนี้ยนะครับ ความหมายมันก็คือให้ส่งคำสั่ง ขายนะครับไปที่ราคาไหนนะครับไปที่ราคา last ราคาปัจจุบันนะครับอาจจะ match หรือไม่ match สำหรับ last ส่งไปที่ bid นะครับก็คือโยนฝั่งซ้ายนะครับถ้าหุ้นขนาดเล็กเนี่ย bid มันอาจจะว่างณณณราคานั้นนะครับทำให้การส่งคำสั่งขายไปที่ bid เนี่ยอาจจะกลายเป็นตั้งรอ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะไม่ match ถูกไหมครับ offer นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับก็คือไปตั้งฝั่งขวารอ ซึ่งถ้าหุ้นมันทิ้งลงมาแรงๆเนี่ยการส่งคำสั่งไปที่ offer ฝั่งขวาเนี่ย อ่ามันก็คือไปตั้งรอเลยนั่นเองนะครับ ส่วน MTL เนี่ยก็คือ อขายทันทีณราคาตลาด ก็คือถ้า อ่า มันอาจจะ diff จากราคาที่เป็นจริงอะครับ สมมติว่าเราตั้ง stop loss สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ เราส่งแบบ MTL ส่งแบบ MTL เนี่ยเราอาจจะ stop loss ไปที่ประมาณ สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมันมี overlap อยู่หน่อยหนึ่งถ้าณเวลานั้นเนี่ยฝั่ง bid เนี่ยมันมันว่างครับตัวราคามันหายไปอ่าอันนี้ก็คืออาจจะแบบขายได้ที่ สามสิบแปดจุดสองห้า ใช่ไหมครับ แล้วมัน volume มันไม่พอ มันอาจจะไปขายที่ สามสิบแปด เพิ่มด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้อาจจะขาดทุนเพิ่มมานิดหน่อยนิดนึงนะครับ แต่ว่าการันตีเลยว่าขายได้แน่ๆสำหรับ MTL เพราะงั้นตรงนี้ก็โอเค ถ้ามันผิดทางแล้วเราก็ถือว่า เราก็ต้องขายได้ทันทีนะครับ ดีกว่าไปโดนลากด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเราขายไม่ได้ เพราะงั้นเราก็เลือก MTL ไปเลยเรามองแล้วแหละว่าโอเค ถ้าขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์นิดๆก็รับได้นะครับ จะมีหัวข้อต่อไปก็คือ trailing amount นะครับ ฝั่งขวาเนี่ย จะเห็นว่ามันมีเปอร์เซ็นต์กับ price นะครับ อันนี้เราเลือกได้ ถ้าเรามีราคาอยู่ในใจแล้วเนี่ย เราไปดูกราฟนะครับว่าโอเค ถ้าปตทปรับลงมาต่ำกว่า สามสิบแปด บาท หรือว่าอยู่ประมาณ สามสิบแปด เนี่ย เราก็เลือกเป็น price เลยนะครับ แล้วก็คีย์ราคาเป็น สามสิบแปด ไปได้เลย แต่ในที่นี้ผมจะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อการขยับขึ้นของเขาด้วย แล้วก็ trailing amount นะครับ สมมุติเอาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกัน อ่าแล้วก็คีย์ห้า ห้านะครับ แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วนะครับ ด้านล่าง valid นะครับ ก็คืออคำสั่ง พิเศษพวกเนี้ยนะครับ เราสามารถส่งคำสั่งทีเดียว คีย์ทีเดียว ให้มันตั้งไปเลยได้มากสุดถึงสาม สาม เอ่อ เก้าสิบ วันนะครับ สาม เดือนประมาณนี้ เพราะงั้นสมมุติว่า ผมเอาไปไกลๆเลยนะครับ เพราะว่าเราอยากจะเล่น profit run อัดสักเดือนหนึ่งก็ได้นะครับ สามสิบเอ็ด โอเค นะครับ เราก็จิ้มเลือกก็จะขึ้นวันที่เลยนะครับ คำสั่งนี้นะครับ stop trailing stop เนี่ย จะตั้งไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าเฝ้าตามไปเรื่อยๆเนี่ยจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด เลย PIN นี้เราก็ใส่ PIN ซื้อขายปกติ แล้วเราก็กดคำว่า sell นะครับ กดคำว่า sell อันนี้ต้องเป็นกรณีที่เรามีหุ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรามาส่งคำสั่งในส่วนของ trailing เพราะว่าเราต้องมาดู ดูหุ้นก่อนใช่ไหมครับ วางแผนแล้วเข้าซื้อใช่ไหมครับ เข้าซื้อเสร็จปุ๊บ อ่าราคามันยังไม่ไปไหน เพราะงั้น หลังจากเข้าซื้อก็มาส่งคำสั่งตัว trailing ด้วยเลยนะครับ ให้ระบบมันตั้ง stop loss เรา stop loss ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเกิดมันขึ้นมาเป็นกำไรใช่ไหมครับ ถ้าเราว่างได้ดูเนาะก็ไปคีย์ขายปกติได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราไม่ว่างเกิดเรา มีอีเวนต์เข้ามานะครับ แล้วเราติดงานยาวอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยมันก็จะเฝ้าให้เราไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าหุ้นไปสัก สี่สิบ บาท ไปสักสี่สิบห้า บาทอย่างเงี้ยนะครับ ตัว stop loss มันก็จะขยับล็อกกำไรให้เราด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็เหมาะกับ ตั้งไว้กันนะครับ ถึงแม้จะมีเวลาเฝ้าจอก็เถอะนะครับ เราส่วนตัวผมก็จะแนะนำให้ให้ตั้งไว้ไปเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆ อย่างเวลาตลาดลงแรงนะครับ อย่างช่วงก่อนหน้าเนาะที่มันลงแรงๆเราคีย์ขายเองเราเฝ้าจอเองเนี่ยนะครับ เราอาจจะคีย์ขายไม่ทันด้วยซ้ำ เพราะว่าราคามันทิ้งลงไปค่อนข้างเร็วมากนะครับ เพราะงั้นก็ใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับ ถ้ามันผิดทางก็คือผิดทางนะครับ เราเริ่มใหม่ได้เสมอถ้าเรามีเงินสดเนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับ trailing นะครับ ก็คือการตั้ง stop loss เรามีหุ้นอยู่แล้วนะอ่าแล้วก็เงื่อนไขก็คือมูลค่า สองหมื่น บาทขึ้นไป ก็สามารถส่งคำสั่งได้เลยนะครับ ค่าคอมก็คิดปกติ แต่เพิ่มเติมนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว bracket นะครับ อันนี้ใช้ได้ทั้งซื้อและขายนะครับ ก็ก็เป็นอีกตัวที่ที่อยากแนะนำนะครับ ได้ทั้ง ได้ทั้ง breakout นะครับ แล้วก็ราคาย่อลงมานะครับ อยู่ที่ว่าเราจะให้เป็นขึ้นไปแล้วซื้อนะครับ ซื้อตามอย่างนี้ หรือว่าลงมาแล้วค่อยซื้อครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่ง sell ก็จะเป็นขึ้นไปนะครับ ขาย หรือถ้าราคาปรับตัวลงมาเท่าไหร่เนี่ย ก็ให้ขายเหมือนกันนะครับ จะสังเกตว่า volume เนี่ยใส่ปกติใช่ไหมครับ หนึ่งพัน หุ้น ตัวของ price เนี่ยก็เราเลือกได้นะครับ เป็น MTL ไปเลยนะครับ แล้วก็ lower price เนี่ย lower price เนี่ยคือด้านล่างนะครับ อย่างสมมุติปัจจุบันราคาเทรดอยู่ประมาณ สามสิบแปดจุดสองห้า เนาะ ถ้าราคาลงมาที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า อ่าโทษทีครับ ถ้าลงถ้าราคาลงมาที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ให้เขาซื้อด้วย ฝั่งขวามือนะครับ จะมีคำว่า upper price ถ้าราคาเบรกสามสิบเก้า บาท เรามองแล้วว่าถ้าเกิดมันเบรกเอราคามันปรับตัวขึ้นมามากกว่า สามสิบเก้า บาทเนี่ยราคามีโอกาสที่จะวิ่งไปวิ่งไปต่อสูงอ่าแล้วก็ให้มันซื้อตามไปที่ สามสิบเก้า ได้เลยนะครับ valid to เหมือนกันนะครับ เราก็เลือกว่าคำสั่งเนี่ยจะให้ตั้งไปจนถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ เราอาจจะตั้งแค่ สองวันก็ได้นะครับ เพราะว่าหุ้นตัวใหญ่เนาะอาจจะใช้เวลาสักหน่อย อ่า มียี่สิบเอ็ดอ่ะถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับ ก็ valid to นะครับ ระบบจะส่งคำสั่งและเฝ้าให้เรานะครับ ตามที่เราตั้งเงื่อนไขเนี่ย ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เดือนหกนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เนาะ ก็ใส่พินนะครับ ใส่พินซื้อขาย หก ตัว แล้วเราก็เลือกได้ทั้ง ถ้าไม่มีหุ้นก็เป็นตั้งซื้อก็ได้นะครับ หรือว่า ถ้าเรามีหุ้นอยู่แล้วเราอยากขายนะครับ คือถ้าขึ้นมา ราคาที่เราพอใจแล้วเราจะขายก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าราคามันปรับตัว ลดลงนะครับ ก็คือโอกาสที่มันจะทิ้งตัวลงไปแรงๆเนี่ยมีสูงใช่ไหมครับ เราก็กด sell แล้วก็ใส่ตัวของ lower price upper price เนี่ยตามที่เรา วางกลยุทธ์ไว้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำเพราะว่า มันทำให้เราไม่ติดหุ้นด้วยนะครับสองถ้าเราไม่มีเวลานะครับไอตัวเนี้ยมันจะช่วย ส่งคำสั่งให้เราได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ยก็ส่งคำสั่งได้เลย ทำให้เราไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเออวันนี้นะครับหุ้นลงแรง ทำไงดีติดลบเยอะขายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะช่วย ทำให้เราวางแผนได้รอบคอบมากขึ้น แล้วก็ กล้าที่จะทำกล้าที่จะ action นะครับ โดยที่เราไม่ได้เป็นคนตัดสินใจนั่นเอง เพราะว่าณหน้างานนะครับ เราอาจจะตัดสินใจได้ไม่ขาดไม่คมพอนะครับ ก็ยังมีความที่อาจจะขออีกนิดนึงนะครับ ปรับตัวขึ้นมาหน่อย ตัวนี้จะช่วยกรองออกไปได้เยอะ และทำให้เราเข้าหุ้นเข้าซื้อหุ้นขายหุ้นเนี่ยได้อย่างมีระบบและแบบแผนที่ดี สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ